อาจารย์ยืนนานมากหนูจำได้หนูเกือบจำไม่ได้
หนูเกือบจำไม่ได้ก็ฉันไม่ได้แต่งหน้าไงวันนั้นอะ <laughs> แม่ยืนฟังเขาเล่นเพลงอะร้องเพลงไง
<laughs> อ๋อ
ร้องเพลงเพราะมากเลยน้องขวัญนภาใช่
เหรอ วันนั้นร้องเพลงอะไรอะ
เขาร้องจำไม่ได้
อ๋อโอเค
เขาร้องเหมือนเขาร้องลูกทุ่งอะร้องเพราะเพราะ
คุณนภาเนาะบอกว่าหนูขอถามค่ะอาจารย์หนูเก็บเงินไม่อยู่ควรทำยังไงดีคะเกี่ยวกันไหมคะกับอาชีพเปิดหมวกค่ะหามาแล้วแต่เก็บไม่อยู่ขอบพระคุณค่ะเก็บเงินไม่อยู่เปิดหมวกเล่นดนตรีใช่ไหม
อืม
อืม
เก็บเงินไม่อยู่
หรือว่ามันเป็นเพราะเกี่ยวกับอาชีพเปิดหมวกของเขาไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่เหมือนกับบางทีอ่ะบางอย่างที่เราทำอะไรที่มันเป็นสาธารณะอ่ะมันเป็นสาธารณะปุ๊บเนี่ยบางทีเราลองอธิษฐานนะ ถ้าเป็นสาธารณะเราขอเจ้าที่เจ้าทางประมาณเนี้ยในที่ที่เราไปอ่ะอย่างเปิดหมวกจะเป็นที่สาธารณะถ้าเราไปตรงนั้นประจำหรือว่าก่อนจะทำเนี่ยเราขอเจ้าที่เขาว่าวันนี้เราได้เงินใช่ไหมส่วนหนึ่งเนี่ยเราไปทำบุญให้ท่านหน่อยนึงจะได้เก็บเงินอยู่เพราะว่าสถานที่เป็นสถานที่ของท่านกลางแจ้งแบบเนี้ยบางทีอ่ะเขาเรียกว่าเงินบุญเนาะบางอย่างอย่างสาธารณะเนี่ยมันเกี่ยวข้องเนี่ยจะสังเกตว่าเวลาคนน่ะขายของหรือไปค้าขายที่ไหนอ่ะเห็นไหมว่าบางทีล็อก
อืม อืม ครับ ครับ
มันใกล้ๆกัน
อืม
ล็อกขายของอ่ะ
อ่า
อยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ทำไมอ่ะล็อกของเราขายดี
เนี่ย
อีกล็อกนึงขายไม่ดีทั้งที่อาหารก็เหมือนกันอ่ะ อยู่ที่เจ้าที่
เออ อ๋อ
เจ้าที่ ถ้าเป็นกลางแจ้งเนี่ยเราเปิดหมวกอยู่กลางแจ้งใช่ไหมหรือทำอะไรก็ช่างเกี่ยวกับกลางแจ้งเนี่ยเราก็ให้ขอเจ้าที่ก่อนแล้วก็อธิษฐานว่าเอาเงินเนี้ยไปทำบุญให้ท่านเงินที่หากินในวันนั้นน่ะที่ได้เนี่ยก็จะอยู่กับเราอ่ะคือต้องใช้ในที่จำเป็นน่ะบางคนคำว่าเก็บเงินไม่อยู่คือไอ้ที่ไม่จำเป็นไม่น่าจะเสียก็คือเสียเนี่ยเขาจะเรียกเงินเก็บเงินไม่อยู่กับเงินไม่พอต่างกันนะ
อืม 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 อืม
<laughs> ต่างกันนะ
อันไหนรันทดกว่ากัน
อันไหนอันนี้ไม่พอละทดกว่า
นั้นยังดีนะเก็บเงินไม่อยู่นะ
เก็บเงินไม่อยู่ยังดี
อืมยังดีอยู่
ถ้าเงินไม่พอเนี่ยคนละอย่างบางคนเอามารวมกันเลยนะ
<laughs> ทั้งไม่อยู่ทั้งไม่พอด้วยอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนเก็บเงินไม่อยู่คือไม่ควรจะใช้ในเรื่องนี้อยู่ๆก็มีเรื่องให้ใช้อย่างเช่นขับรถไปยางแตกหรือตกร่องเหมือนอาร์ตแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็มันต้องมีเรื่องให้ใช้ยางแตกดูดิอยู่ดีไม่ว่าดีอย่างเงี้ยนะ
เนี่ย อ๋อ อ๋อ
<laughs> ยางแตกเป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่าเก็บเงินไม่ได้คือได้มาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หมดก็แสดงว่าคุณต้องหาเพิ่มถูกไหมแม่ถึงบอกว่าเวลาดูหมอหรืออะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับความเชื่อถามแล้วคุณฟังคำตอบเนี่ยให้มันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วยนะถ้าเกิดว่าถามแล้วจะฟังเพื่อความสบายใจอ่ะไม่ต้องถามแม่นะเพราะจะไม่ได้ความสบายใจ
เออ อืม
อย่างนี้ก็บอกเก็บเงินไม่อยู่แม่ก็จะบอกเลยถ้าคุณเก็บเงินไม่อยู่อ่ะส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับอาชีพคนเก็บเงินไม่อยู่นะเกี่ยวกับอาชีพที่ทำอย่างคุณบอกว่าแม่บอกเปิดหมวกอย่างนี้ใช่ไหมกลางแจ้งพูดพ่อแม่แล้วเห็นเขาทำก็จะเกี่ยวกับเจ้าที่เราทำมาหากินในที่ของเขาก็ต้องจ่ายส่วยเหมือนกับคุณเวลาไปทำอะไรอย่างเปิดหมวกอาจจะไม่ได้จ่ายค่าที่อะไรเลยก็ได้แต่เราต้องจ่ายส่วยให้เจ้าที่เขาเหมือนปกติคนเราเวลาทำมาหากินอ่ะมันต้องมีค่าเช่าตรงนั้นแหละนี่ก็เหมือนกันของน้องขวัญนภาลองไปทำดูแต่คนที่ว่าไม่มีเก็บไม่ต้องถามก็หาเงินเพิ่มแล้วก็งดจ่ายเยอะๆหน่อย
เออ อืม อืม ครับ อืม อืม โอเคเนาะคุณขวัญนภาก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
หากชอบคลิปของคนสื่อกรรม ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนทั้งหมด เมื่อมีคลิปใหม่ๆออกมา ท่านจะได้รู้คนแรกเลย